วัสดีครับ พบกับ Pangpond เล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตอน4 ทุ่มนะครับ มา เปิดกล่องเลย แล้วก็ดูตู้ก่อนว่ามันจะเพิ่ม rate ตัวอะไร เป็นคู่เทพหรือเปล่า ไหนดูซิอันนี้น่าจะมีการหมุนครับน่าเซิร์ฟน่าจะหน่วงครับ ผมว่าคนน่าจะเล่นเยอะหรือเปล่าหรือเป็น bug อะไรหรือเปล่า รอดูกันเลยครับ รอ โอ้โห ไม่ใช่เพิ่ม rate คู่เทพครับ แต่เป็นเพิ่ม rate คู่ชอบครับสำหรับผมนะครับ ไม่ใช่เพิ่ม rate คู่เทพครับ แต่เป็นเพิ่ม rate คู่ชอบครับ คือสองตัวนี้ผมชอบครับถ้าไม่นับความเก่งนะครับ คือชอบมากอ่ะ คือชอบสองตัวนี้มากเลย ถ้าไม่นับความเก่งนะครับ ส่วนเกียร์ โอ้โห เกียร์เหรอครับ อือหือ จะโหดไหมเนาะเกียร์ชิ้นเนี้ย เกียร์ที่ผมอยากได้คือถุงมือจิ้งจกครับ กับอะไรอ่ะ เกียร์แว่นได้หรือเปล่าเนาะวิแต่ว่าเกียร์ธาตุไม้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ถึงแม้จะไม่มีต้า skill แบบว่าถ้าหลบหลีกก็ถือว่าใช้ได้ครับ มา เราเปิดดูเลยครับ จะได้หรือเปล่า ส่วนรูบี้เอาไว้เปิดที่หลังครับ เดี๋ยวรอไว้เปิดตอนปีใหม่หรือเปล่าเนาะเฮ้ยไม่ใช่ พูดผิด เปิดตอนวันเกิดผมครับ มา อันนี้เพิ่ม rate ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วลืมดู ขอให้ได้สักตัวเถอะ ถึงแม้จะไม่ใช่คู่เทพเถอะ ออกมาสักตัว โอ้โห ไม่ได้เลยครับ เพิ่ม rate ถึงวันที่4หรือเปล่า โอ้โห เพิ่ม rate กี่วันเนี่ย3-5 วันหรือเปล่า ไม่ถึง5 วันนะ4 วันกว่า เปิดไม่ออกเลยฮะ ตอนนี้PVP กำลัง reset ตัวเองอยู่ มาเล่นด่านรถไฟดีกว่านะครับท่าน มาเลย ด่านรถไฟ เล่นด่านรถไฟเลย นี่คือโอ้ยมีคนแซงเยอะมากเลยครับ ผมแซงเขาไม่ทันแน่เลยครับ มาเลย เปิดกบเลย งานนี้ วิ่งด่านกบ มาดีครับ ไหนดูซิว่าจะวิ่งได้กี่แต้มกัน รอบนี้ธาตุมืดได้เปรียบ อ้าวธาตุมืดได้เปรียบ ใช่หรือเปล่า ได้เปรียบเรื่องอะไรไม่รู้ มาลองสักตั้งดู เปิดรอบแรกก็เปิดไม่ออกโอ้โห แต่ไม่เป็นไร ถ้าเปิดไม่ออกใช่ไหมก็ไปบูมตอนปีก็ไปบูมตอนวันเกิดผมก็ได้ครับเพราะว่า วันเกิดผมเนี่ยคือมันน่าจะเพิ่มเรทอีกรอบครับในวันที่7หรือเปล่า พอดีผมเกิดวันจันทร์ครับ คือวันเกิดผมมันตรงกับวันจันทร์ครับ มันน่าจะตรงกับ วันเกิดผมวันจันทร์ ใช่วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์หน้าหรือเปล่า ไม่ใช่วันจันทร์หน้าดิ ไม่ใช่วันจันทร์หน้าดิก็วันจันทร์หน้าอีกอ่ะ ใช่วันเกิดผม ผมน่าจะทำคลิปเปิด ตอนวันจันทร์ตอน6 ทุ่มดีหรือเปล่าเนาะอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวลองคิดดูก่อนครับ ตอนวันเกิดผมเขาน่าจะเพิ่มเรทคู่เทพก็ได้ครับ ถ้าเพิ่มเรทคู่เทพนี่ถือว่าโอเค เดี๋ยวมาเปิดดูสิ เล่นระดับกลางดีกว่า เปลี่ยนใจแล้วเล่นแบบระดับกลางดีกว่า อยากกินแต้มเยอะ โอ้มีการหมุนด้วยโอ้โหหมุนเยอะจังเลยแฮะรอบนี้ คนเล่นเยอะหรือเปล่าเนี่ยเซิร์ฟนี้ มาเลย ระดับปานกลางเลยครับงานนี้ เล่นระดับปานกลางเลย บอสโอ้โหพลาดพลาดพลาดโอ้โห เฮ้ยมือลื่น มัวแต่เช็ดหน้าจอโทรศัพท์อยู่ อุ้ย โหดไปไหมเนี่ยเอ้ยขนาดระดับปานกลางนะ แต่ว่าก็ถือว่าอ่อนลงกว่าระดับยากอยู่ อุ้ยโลลืมไปโลชนได้ชน ตัวผู้หญิงตัวชิออน โอ้ยนั่งก้มเล่นนะจอโทรศัพท์อยู่ โอ้โหเดินหน้าจอโทรศัพท์โอ้โหตัวใหญ่เอ้ยยังจับเลย โอ้ย โอ้โหพระเอกไปแล้วพระเอกแล้ว โอ้ย วิ่งนี่โอ้โหชนกลวย ชนกลวยโอ้โหโอ้งานงอก วิ่งให้เข้าเส้นชัยนะพี่ อุ้ยเกม LINE Rangers Run นี่ถือว่าเล่นยากอยู่นะครับสำหรับผม ยากแน่นอน ไลน์เรนเจอร์รันนี่ โอ้โห Cookie Run นี่ผมว่าเจ๊งแล้วครับปัจจุบันนี้กลายเป็น Cookie Run Kingdom แต่พอเกมนี้มาทำแบบเป็นแบบ Cookie Run นี่ถือว่าชอบเลย คิดถึงจัด เอาละเปิดกาชากันต่อเลยไหนดูซิ มาหมุนเยอะจัง มาเดี๋ยวต้องเก็บตัวไว้เปิดตอนวันเกิดผมด้วย เผื่อดวงดีครับ มาเผื่อดวงดี เปิดตอนวันเกิดผมด้วย วันตอนวันเกิดผมนี่ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่ม rate คู่เทพหรือเปล่าครับ มันน่าจะเพิ่ม rate ตอนวันศุกร์วันศุกร์นี่มันถูกกับวัน วันที่6หรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่วันที่5หรอกวันที่5ก็วันเกิดพี่ชายผมครับ โอ้โหไม่ได้เลย โหเศร้าเลย แต่ไม่เป็นไร ขออีกแล้วกัน รอบสุดท้ายนะ ขอได้เถอะ ขอได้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  ขอได้เถอะ มาเลย โอ้มีการหมุนด้วยขอ2ตัวนั้นเลยตัวไหนก็ได้มา2ตัวนั้น หรือจะเป็นชิออก็ได้มา ชิออนี่คืออยากได้อยู่เพราะว่าผมไม่มีตัว damage ธาตุไฟยกเว้นมิกุตัวแจกฟรี มาเลย ขอตัวไหนก็ได้ โอ้ตัวไหนก็ได้ก็ออกตัวดีเกินมารอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายจริงๆขอให้เปิดให้ออกเถอะ คืออยากได้มากอ่ะ มาเลย ขอพระเอกก็ได้มาขอ ชื่อออก็ได้ไม่ใช่พูดผิด ขอฟุตบาก็ได้มา พี่สาว โอ้โหไม่ออกเลยเกลือจัดเลย เฮ้ยเอาไว้เปิดวันหลังดีกว่าเอาหมุนวงล้อดีกว่ามาเลย ออกไหมตัวกระชาก7ใบโอ้โหไม่ออกเลย ไม่เป็นไร หมุนวงล้อออก โอ้โห ไม่ออกเลยครับท่าน ออกเถอะตัวกระชาก7ใบ เค็มครับ โอ้โหเค็มจัดเลย ออกเถอะโอ้1ใบก็ถือว่ายังดีอยู่ ยังดีอยู่ยังดีอยู่ ยังดีอยู่โอ้โห ไม่ออกเลยฮะ มาเลย โอ้โหไม่ออกเลยฮะ ออกไหม ไม่ออกเลยครับท่าน ออกไหมออกไหมออกไหมออกออกออก โอ้ตัวก็จะเจ็ดไป ไม่ออกเลย อือหือ ไม่ออกเลยครับท่าน อันนี้ก็หมุนแล้วเกินแฮะ มา เล่น ด่านนี้ครับรอบสุดท้ายจริงๆจะปิดคลิปแล้วจริงๆถ้าเล่นจบด่านนี้หนึ่งรอบ มา ลุยกันเลย เก็บตัวกระชากครับโอ้โห เอาดิคาสมะแซงไปก่อนครับ หนีเชือก จังจำ มาเลยมาเลย ไปเลยครับไปเลยเออโอเคโอเคโอเค โอเคครับโอเค โอเค โอเคครับโอเค โอ้โห โอ้ยติดแช่แข็ง โอ้โหไปต่อเลย จากการปีศาจเออหือ หุยด่านวิ่งนี่คือ ถ้าผมจะวิ่งให้คะแนนสูงๆนี่คือยากมากอ่ะ แถมเรนเจอร์ผมก็เปิดไม่ได้สักตัวเลยอ่ะเรนเจอร์รอบนี้ มีแต่ตัวแจกฟรีเท่านั้นแหละโอ้โห อือหือ มาเลย เอาละ ใกล้หมดเวลาแล้วใกล้แล้วโอ้โหหมดเวลาครับ หมดเวลาเลยครับท่าน อือหือหมดเวลาเลย โอเคโอเค หมดเวลาเลย โอเคโอเค เอาละไปรับของรางวัลก่อนเลยครับ มีการหมุนมีการรีเลย์ด้วย คือบ้านผมก็ฝนตกนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ นี่ถ้ามีเสียงฝนนะครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ